มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ผมนี่หมอบเลย
พอดีด้วย วัยรุ่นหมอบก่อน
โอ้โหตีติดอีกเย็ดคก เอกลากมาแล้วปล่อยจมเองนี่มันลาย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่ ไฮโลเลย เปล่านะครับผมกับไอ้ผม very good